น้องโอทำอะไร
ล้างจานค่ะ ล้างจานช่วยย่า
แล้วกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับมาม่ากับย่า
เหรอถ้วยมาม่าเหรอล้างให้
ช่วยมาม่าอร่อยมากเลย
เหรอไม่กิน
กินหมดเลย
เหรอกินใส่อะไรวันเนี้ยต้มใส่อะไรลูกชิ้นกับอะไรหมู
ใช่ ลูกชิ้นกับหมู
อืม
วันนี้ล้างจานช่วยย่าแล้วของหนูก็ล้างเองแล้ว
ก็เก่งอ่ะหนูปสองแล้วหนูก็ต้องช่วย
ย่า
ค่ะ
มาม่าใช่ไหมหนูเอาไปทิ้งเทแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าต้องเทมาม่าตรงนี้
อืม อืม
แล้วเราก็ใส่น้ำแค่นี้
อืม อืม
เขาบอก
ล้างให้สะอาดนะลูกนะอย่าให้เป็นฟองนะ
จ้าหนูก็ล้างจาน
มันมีเคมีลูก
ตัวนี้ด้วยที่ยากินนะมันจะหก
อืม เก่งเก่งหนูต้องเรียนรู้ไว้ต่อไปหนูต้องโตแล้วหนูก็ต้องช่วยเหลือตัวเองได้ลูกหนูก็ต้องหัดเพราะหนูโตแล้วหนูต้องหัดทำคุณย่าก็แก่ลงเรื่อยๆไม่มีแรงหนูก็ต้องช่วยคุณย่านะคะ
ค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วแล้วแล้วเอาวันนี้ไปเก็บไว้
เสร็จแล้ว อืมเก่งเก่งเก่ง
แล้วก็ล้างมือ
จ้าเก่งมากเช็ดมือคนเก่งของย่าโอเค
แล้วแล้วต่อไปเราต้องเช็ดมือก่อน
ใช่ไหม
เช็ดมืออย่างนี้
อืม อืม
แล้วอย่างนี้
โอเคขอบคุณนะคะที่ช่วยคุณย่า